นี่กำลังมาปาลูกโป่งที่
ใช่
เยอรมันนะคะ
อยู่เยอรมันเยอรมั
อยู่เยอรมัน
น
วัน go
หนึ่งสองสาม
right
ปุ๊บปุ๊บ เย้
โอ้
มึงอะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่อันนี้ของมึง
เจนเจนเย้ โอ
เอออีกอันห้นึ่งอีกอันหนึ่ง
What are you supposed to be doing? What color are you supposed to go?
Von hier was? Einmal. ยัง
Get something.
เออ
ดาบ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 
มีอะไรที่จะ กูไม่เล่นดาบแล้วกูโตแล้วหาของที่มีประโยชน์กับชีวิตกู
ไอ้เหี้ย
อย่างโยโย่
เออโยโย่
สมุด
เฮ้ยสมุดน่ารัก
เดี๋ยว
โอ้บาดมากอ่ะขอโทษ
เออ
ไม้บรรทัด
เออมันทำไอ้เหี้ยอ่อนแอมากเลยอ่ะไปเอาดาบดีกว่ามึง
กูว่ายังกูยังใช่ปะ
เออ
อันนี้ยังน่ารักกว่าอีก
เอาดาบไอ้เหี้ยเอาดาบ
ดาบดาบ
ยังน่ารักกว่า
เอาดาบไอ้ไม้เอาดาบ
ตุ๊กตาน่ารักจะตายค่ะ
I like it ดาบดาบดาบมีของว่า
อะไรเกต อะไรเกต
Think alike.
อะไรเกตเจอ
มึงเอาดาบไปทำอะไรกิน
We're the same.
เอาไปแทงเลย
เอาไปทางคนอื่นเนี่ย
เออ
ไปเป็นขโมยได้
เออ เขาแม่ง
สมุดกระดาษน้อยมากอะ
ไม่แน่นเลยอะ
กลัวตุ๊กตา กูแบวอะ
ภารกิจ mission complete อยากทำอะไรต่อไหม
Mission complete ไม่เปลืองเงิน
เล่นนี่ต่อป่ะ
Yeah, as long as Andreas comes.
โอ้ยมีแต่ตุ๊กตาต้องได้แน่ๆเลย
Yeah,
เล่น
as long as Andreas
จะเล่นต่อจริงเหรอ
You gonna do everything?
I think.
My mom give me money so I can
Your mom here?
yeah hold mom
My mom never gives me money.
นะคะ How much?
ปิดให้หน่อย Can you speak English?
Nine.
Three ball
Yeah, okay.
yeah
Einmal?
I'm
Einmal.
a
Einmal.
How to do this?
You throw it and try to knock them out.
We
อะไร จะถามอะไร
how to play it?
No ช่างแม่งไปปา
We
Alle müssen.
อ๋ออย่า
Also alle runter.
yeah.
อ้าวภารกิจที่สอง
ภารกิจที่สอง
ย่าถ่ายอยู่วะ
ให้อยู่ให้
ภารกิจที่สองค่ะไม่จะปาแล้ว ดูดิว่าครั้งนี้จะได้อะไร แค่นั้นแหละ
โอ้โหทำมันถ่ายในรายการเนี่ย Das darf ich nicht mehr.
ไอ้ไม้มึงแม่งแบบ โอ้โห
How bad are you?
Darf du dir von hier, hier oder hier aussuchen? ผ้าเหรอ here
เนี่ย
เอาผ้าเหอะเอาผ้า เอาผ้า เอาผ้า
กูไม่เคยคิดว่าตัวเองจะปัญญาอ่อนกับ
ผ้าสีขาว
กูอยากได้ตุ๊กตา
เฮ้ยกูอยากเล่นน่ะ
มึงจ่าย
เท่าไหร่
2 ยูโรเอง
I don't know, but I did. I missed one, like when I was playing this game
เนี่ย
from the three.
ภารกิจที่สอง
ได้ผ้าค่ะเฮ้ยเล่นอีกรอบ
เฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
อ่ะ มึงออกดิ
Just I say crappy.
ถ้ามึงเล่นดีกูจะให้มึงออกแล้วกูอยากได้ตุ๊กตาว่ะ
All Thai girls that are really busy
ไอ้มันไอ้มา ตอนนี้มุก
Why you guys need strong guys?
กำลังจะเล่น
Yeah, so that's why.
จะได้เล่นแล้วนะคะ เพื่อตุ๊กตา เย้
ได้เปล่า เอาตุ๊กตาไปด้วยเฮ้ยไม่ได้ อุปกรณ์ไม่แบบ Oh my god
Only person once. Who keep doing that?
จะดู handball handball
เย็นเดียวอีกลูกนึงมึง เย้
Klappt das auch von hier? Von hier oder auch so ein Tuch?
Why ไกลทำไมแม่งได้เท่ากันวะ
ไม่รู้ How do you look at the photo?
Oh, the AFS bag.
What?
It's the AFS bag.
Yes.
I didn't get one.
I didn't get one too.
Is your boyfriend from Thailand?
Yeah.
Yeah.
เอ้ามุกมึงเอาจากไหนอ่ะ
ฮะ
Where do you get it? The bag.
Thailand.
I mean, like, where in Thailand?
Camp in the camp.
No.
ฮะ
I don't remember.
มึงกูต้องไปแล้ว